เป็นโมเมนต์น่ารักที่ทำเอาแฟนๆใจละลายกันอีกครั้งค่ะสำหรับลูกสาวสุดน่ารักของคุณตู่ปิยวดี และคุณมาวินทวีผล น้องเหมียวหมี่ ที่ตอนนี้น้องก็เข้าสู่วัยสี่เดือนแล้วค่ะ
ล่าสุดก็มาแจกรอยยิ้มให้กับพี่ป้าน้าอาพี่เลี้ยงออนไลน์กันอีกแล้วค่ะ เมื่อคุณแม่ตู่ได้โพสต์คลิปสุดน่ารัก ขณะที่น้องเหมียวหมี่นอนอยู่บนตัวคุณพ่อ โดยงานนี้คุณแม่ตู่ก็ได้โพสต์แคปชั่นว่า My Rainbow เช้านี้เจอสายรุ้ง เรียกว่าแต่ละช็อตก็คือน่ารักละมุนใจสุดๆค่ะ งานนี้แฟนๆต่างคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าอีกแล้วเจ้าเสน่ห์สุดๆค่ะ
หลง
ที่สุดของความน่ารักเห็นแล้วก็ชื่นใจทุกวันยิ้มตามทุกวันค่ะ
หลง
ใจมันฟูจริงู
แดงเหลืองชมพ ดูสิคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
คือคือ
มามองคุณแม่เหรอจ๊ะ
เออมองคุณแม่ใหญ่เลย
มองหมีมีทำอะไร
ทำอะไร
หมีมีก็กำลังจะหม่ำนมเหมือนหนูหม่ำอะค่ะเออ
เอ๋ อะไรอ่ะไม่ใช่นมของหนูเหรอนมของหมีมีเหรอ
อืม
อืม อืม
ยิ้มหวานเหรอคะ
มีหวานหวานเลยเหรอ
เหรอคะ
อืม
เหรอคะ
อืมอืม ชื่นใจจังเลย
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ